ทุ่มสิบนาที ออกจากบ้านหกโมงห้าสิบ ทำได้ยี่สิบนาที ไปดูว่านั่น นั่น หกโมง สิบสามก็ได้ Yes. Yes. สวย ทุ่มสิบ อ้าวนั่งมา เจอนะมาเด็กกูเด็กกู
ความกสิความเบิ่ง โอ้ยยังไงเจ้า
ละเอติดต่อสอเข็มมาลาดมันก็มีสองแบบคือว่า
พวกข่อยยังบ่ทันพร้อมเจียน
คือคือคือว่าเอ เฮ โทรเขาบริษัทโดยตรงหรือว่า
บ่เจ้าเจ้าสิฟ้าวเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
หรือว่า หรือว่า
บ่แม่นเจ้าสิฟ้าวเฮ็ดหยัง
นั่นบอมัน
ครับ ครับ ตอนนี้เขาเร่งหาเสียงอยู่เพื่อพัฒนาอย่างอื่น
บอหมายถึงว่าสอเขมราชเนี่ยสมควรเฮ็ดได้แล้ว แต่แค่ไปเกี่ยวกรมบ่ได้เกี่ยวหาเสียง
มันต้องให้เขาหาเสียงแล้วก่อนเพราะว่าเดือนหน้า เดือนเนี่ยเขาหาเสียงอบตเสร็จแล้วอบตแล้วสิเลือกตั้งสส
มันสิบ่ทันนี่ติครับ
ว่าสิบ่ทันอีหยัง
มันก็ส่งไอ้วันต้นเดือนไอ้สิ้นเดือน
บ่แม่นเจ้าว่ามันสิบ่ทันอีหยังเขาบ่ทันเฮ็ดอย่างอื่นนอกจากหาเสียงตอนนี้
มันบ่ทันส่งแข่งเซมิโปรฤดูกาลนี้ติ
อีเขาหาเสียงอยู่เขาบ่ทันเฮ็ดอันนั้นดอก
นั่นล่ะต้อง บ่ทันบ่ทัน มาจะสิ้นทอด
โอ้ไปจักรยานหรอไป
บ่ไปมอเตอร์ไซค์
ไปยังล่ะ
ก็ไปเอ้โขงเจียมเหมือนมันไปนั่งเล่นธรรมดา
บ่เที่ยวไปน่ะนะ ไปนะส้มบรรยากาศริมโขงบ่
อืมไปนั่งกินเบียร์มาสี่ขวด
โอ้โอ้โอ้เลิศเลิศเลิศ เฮ็ดดีเฮ็ดดี
อ๋อบ่ได้มาบ่บ่
บ่มันแต่งงานแล้วได้ผัวแล้ว
แต่ก็แพ้
ไปกับผู้บ่าวมาหลานผู้เป็นซี่
พอท่อมบ่
เออบ่ผู้ชาย
ทุ่ม ยี่สิบห้า